ขอขอบคุณร้าน Alerte Tabletop Game ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยนะครับ
ฉากในตำนานบู๊มาแทบตายโดนแม่งยิงทิ้งตอนสุดท้าย
อ่ะ
<laughs> สุดยอด
เจ๋งเป้งเลย
ไอ้เหี้ยกูใส่ตัวนี้มาวะเนี่ย ไล่ไปก่อนคือจำไม่ได้ว่าใส่อะไรไปบ้างแค่เอามาลองเล่นเฉยๆอยากรู้ว่ามันยังเก่งอยู่ไหมแค่นี้
จุดหนึ่งตีเลยฮะ
เอาเป็นเดมินเหรอวะปล่อยก่อน
เดเมียน โอ้ไม่มีอะไรหรอก
เย่
ผ่านแล้ว
จัว รู้ว่าการมันยังติดกันอยู่วะช่างมันก่อนยังไปกัน อ่ะตีไปก่อน
เข้าเลยอะ
ยังไงมึงก็ต้องรับอยู่แล้วแต่ <laughs> กูรู้ว่ากูตีไปยังไงมึงก็ต้องรับไอสัตว์กูไม่ต้องบูทก็ได้มึงไม่ค่อยการหรอก
ไม่ต้องรับ อ่ะตีเลยไม่
จังหวะนี้อะไรต้องการแล้ว <laughs>
โอเคผ่านแล้ว
พอเริ่มเกมสองนี่ต้องเริ่มระแวงแล้วไอ้เหี้ยกูว่าการกูติดกันเหนียวช่างมันกัน เมื่อลงสนามคอเพนโทเค็น ถ้าลงแวนได้คออีกใบหนึ่ง
หนึ่งหรือสองดีดูจาก
คือไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันยังไง
มันได้ทั้งหนึ่งทั้งสองแล้วแต่สอง
ลองเล่นสองก่อนแล้วกันเผื่อของใหม่
ใหม่ด้วย
ดูทุกทีเล่นแต่หนึ่งไง
นั่นเป็นหนึ่ง
plant token เหล่านั้นคือ plant token ที่ตัวนี้เรียก คือไม่ได้เล่นนานจำไม่ค่อยได้นะ ขอโซ
ครับ
คาดตัวเองทิ้ง call plant token 2ใบ2ใบน้ำบูตัวละ5,000
รุนแรงแล้ว
ถอด1ใบ3ใบ1 2 3บวกตัวละ5,000 แวนวิ่งก่อน
โอเค แวนปล่อยเลย
รอทิกก็ดีกูรู้ได้
มันไม่มีเลย
5 5เป็น10หน้าหลัง20 25
25 ฝั่งนี้ฝั่งนี้เท่าไหร่นะฝั่งของกี้เท่าไหร่
ไอ้เฮียลงหลอก 50 15 20 20
20ปล่อยอีกสักทีไม่มี
อ่ะ
ให้15,000
ผ่าน
จั่ว
โอเด็กแม่งก็ยังน่าเกลียดอยู่ดีนี่ว่ะ
โอ้แย่จังไม่หลุดไม่ได้ขึ้นในไลเนอร์ด้วย
อ้าว
แต่ฟอสสอง
หงุดหงิดฟอส2อย่างหนึ่งคือมันตีเบาด้วยเหรอวะ
ไปโชว์ของใหม่ให้โลกดู
โปรโมจากไหนวะ
ไมเทิร์น
อ๋อ
ตัวใหม่สุดเลย
ตัวว้าบดีไม่ว่าใหม่สุดที่อะไร
วาร์ปเลยมะก็ถูก28 48 เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ อันนี้มันตอนนี้มัน28อยู่ แบบนี้แล้วกัน
ทำไมมัน28วะ
เออนี่
อ๋อบวกพาตามแดม
บวกพาวตามเดมอยู่
มีหน้าทำไมมันกล้าเอาฟอร์สองยัดตีนวะ
ในดราก้อนนะ โซบวก5,000แวน5,000เป็น33ละ เอา21แวนอะ skill นี้บอกว่าเมื่อ boost อะแจก van หนึ่งตัวบวกหมื่นตาม force อะบวกอีกหมื่น van บวกหมื่น
อ๋อเก่งตรงนี้
อันนี้21,000ตอนนี้ van วิ่ง38
กำลังหาการบนมืออยู่นะอ่ะนี่
โอเค skill
23,000
บวกหมื่นบวกได้อะ
กูรู้ยังไงเดี๋ยวมึงก็ต้องตัวใหญ่นะกูกาไม่ไหวอยู่ดี
ใช่เอาตัวใหญ่ตีเลย 3ได้
เพราะแต่เทคมันบวกใช้เมื่อบวกเมื่อแวนพลังเท่าไหร่
ฮะ35,000
เออตะกี้พลังมันเท่าไหร่นะ
เกินอยู่แล้ว 28 38 43แล้ว
อ๋อโอเค
ตอนนี้บวกหมื่นเป็น53
อ่ะปล่อยแวน
2 ขีด3ได้
กาไม่ไหว
ขีพลัง
3 คี 1พลังแวน 2ดอพลังแวน
โอ้ย
3
ยืนตั้ง33ไอ้นี่ได้แค่20โล30เองอะตีเลยก็ได้ผ่านเลย
ปล่อยเลยเหี้ยกูไม่เก็บไว้หรอกแต่ไม่สละ เดี๋ยวเสกใหม่ก็ได้ โจอ่ะเซซิเลีย อ่ะลองทีฟอร์ส2เทคเคาน์เตอร์บาร์1กินเรีย1ใบ ดูท็อป5คอ2ใบลงเรียสับกอง ท็อป5คอ2ใบ1 2ให้โซมีเกรด3ให้คอ 3ใบแทน
แถว ใช่ใช่
อ๋อ ลงทับก็ได้ดีกว่า
แล้วก็แถวหน้าฟรี
ยูนิตแถวหน้า3ใบบวกหมื่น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  เทคมีลูกกาเมื่อลง อ๋อคอแพนโทเค็นเออกูไม่คอก็ได้ เปลือง หมื่นหมื่นหมื่นมือกี่ใบ
7ใบ7ใบ
ก็ถือว่าเยอะใช้ได้ อ่ะตีแวน
กะดีกว่า ไปเถอะเรลิเนอร์
ขั้น เออลืมอ่านเทคตัวนี้ไปเมื่อลงสนามบวก 5,000 ตามจำนวนเกรด0จนจบเทิร์น
ก็ได้มีใบเดียวก็บอกครับ
ไม่ตะกี้ตอนมันลงตอนมันลงมีใบเดียวถูกละ
ตอนมันลง ว่า
บวกแค่ 5,000 นะโยนข้างนี้ไป โยนอีกข้าง
ตอนแรกว่าจะไม่กาดสักเลน
โยนอีกข้าง ข้าง
กลายเป็นกาดต้องกาดทุกเลนแล้ว
ละ3 คี เมื่อลงสนามเกรด1หรือต่ำกว่า1ใบบวก5,000โยนให้มิรุกะบวก5,000มิรุกะบอกเมื่อ rear ใบอื่นลงสนามในคอลัมน์เดียวกับอยู่นี้จะพลังบวก3,000มิรุกะบวกอีก3,000บวกไป8,000 8 8 16 16บวก8 24 34 44 44 3ขี
32อันนี้40เอ้ย48
หนักหนัก
ไปพอแล้ว
หมื่น โอเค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 จ้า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 
พีจีเลย มือเหลือไปดิ
จ้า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 อาเทค
อาทิ
ใบนี้ถอดหนึ่ง กินแพนโทเคนละเด้ง ผ่าน
โอเคไหลไม่ได้ด้วย28 38อยู่กดไดดักก่อนฮะ ก็จะเป็น
มันบวกใบละหมื่นเหรอวะ
ฮะ
มันบวกตามแดมใบละเท่าไหร่นะ
5,000
ใบละ5,000 เราบวก 15,000 28 33
ตอนนี้มัน 33 อยู่ ไอ้นี่แจกทีจะเป็น43แล้ว
43เฮ้ยแต่ถ้ากูรอดก็มีโอกาสชนะว่ะ
ก็ถูก อ่ะเปิดเลยเอาฝั่งนี้เปิดเลย
ครับ
เป็น18กดถอดโซเป็น28อ่ะ2ขี
28 33
แล้วก็โอเคแล้วแวนบวก10,000ก็จะ
หาได้ฮิว อ่ะอ๋อเทคตัวนี้
28 28 28 43ถ้าได้อีกทีเดียวก็โดดได้แล้ว
43
43 2
โอ้มันโดดมากูก็แพ้เลยนี่ว่ะไม่เป็นไร สู้เต็มที่43มีชนอยู่แป๊บหนึ่ง ออกได้
2ได้ โอ้โห
เสร็จกูละ
เรียบร้อย <laughs> ก็เรียบร้อยขี้เดียว20
20เทคไว้ก่อนเฮียไม่กล้าเล่ากะไม่กล้าเล่าเปลืองมือ
ผ่านเลย ผ่านแล้ว
มาเธอละจัว จัวแล้วไลท์เป็นเซซิเลียอีกที
ค่อยจบอีก น่าจะตาย
เรียไปอยู่ลงสนามด้วยคอร์สด้วยเทคการจะพลัง3,000ลง ลงเสกฟรี เทคเซซิเลียกิน เมื่อลงด้วยคอร์สหรือเทคการ์ดเมื่อกี้ลงใบหนึ่งจากแพนโทเค็นหนึ่ง บวกไปหนึ่งที ไว้นี้ก่อนละกันช่วยจำ เทคเซซิเลียเปิดอีก5 3 4 5จังหวะ 2
ไม่เกิน3
ไม่เกิน3กูขอแค่นี้พอเอา2ตัว
ก็เหมือน
บวกไปอีก2ที สับกองแถวหน้าบวกอีกหมื่นหมื่นหมื่น มีลูกกาบวกอีก3,000 11ไอ้นี่บวกไป3ทีเทคใบนี้โยนโยน ลง ลง ไอ้นี่บวกไปอีก2ที
โคตรแรง
รำยังรำไม่หมดถอดอีกหนึ่งค่าทิ้ง
เอาสุดเลย
คออีก2 1 2ไอ้นี่ก็บวกไปอีก2ที เอามาทดไปก่อนนี้กูจำไม่ได้นะเยอะ1 2 3 4 5 6 3 6 18บวกไป18,000แถวหน้าบวกหมื่นเซซิเลียวิ่ง
ถามว่ากาด
ใช่แล้วก็ไอ้แพน2ตัวนี้บวกตัวละ5,000ด้วย
ถามว่ากาดไหมกาดทำไมอะไม่มีอะไรให้กาดแล้ว
อ่ะ3คีพลังข้าง พลังขวา
หนึ่งสอง สาม
ไอ้เหี้ยมันก็ยังโหดอยู่นี่หว่า แต่มันรำนานไปหน่อยอะตะกี้
เสิร์ฟว่าใหม่โอเคเลย
คิดว่าไงไอ้โปรโมไอ้ไม่ใช่ไอ้ไมเทิร์นนั่นแหละ
ของดี ของดีที่คนมี
อ๋อมันทำให้เล่นได้โดยที่
มันทำให้เล่นฟอร์สองได้แล้ว
อ๋อแต่อย่างงี้เอาฟอส2ไป stack ใส่ก็มีค่าขึ้นมาแล้วดิ
ก็เท่าเดิม ก็มีค่าเท่าเดิมแต่ว่าจะได้แต่ก็มันก็จะบวกพลัง
ไม่มันบอกว่ามันบวก ตาม force ตามจำนวน
บวกตามฟอร์
force นี่ใช่ไหม
แต่ว่าแต่ผลของฟอร์สองมันก็เท่าเดิมเหมือนเดิมเลย
ไม่แต่มันทำให้ force 2มันมีสภาพเหมือนเป็นทั้ง1ทั้ง2ไงเพราะว่ามันเสกทั้งบวกพลังทั้งบวกคี
ใช่ใช่ถูกถูก แต่มัน แจกให้ได้แค่แวนนะ
อ๋อแจกแต่ van อ๋อเข้าใจละ แต่ force 2นี่มัน ใช่ force 2มันน่ากลัวเวลากระจายนี่หว่า เจอแม่งวิ่งเลยละ2คีนี่น่า
ก็เจอแบบตะกี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองมีหน้าล่ะมีหน้าทำไมเนโอเนคตาแบบเขาถึงเอามาเล่น
ส
force 2กัน
เปรย์ฟอร์สอง เอาใหม่
เนโอเริ่มก่อนอีกแล้ว
ตายแล้ว
ไลท์เป็นทำโปโป
วิลูกา
ลงแวนลงเลียถอดโซ
ใช่เรียกฟรี เรียกแพนฟรี
สงสัยเกมที่แล้วกูน่าจะเล่นพลาด
โอเคฝันเนาะ
น่าจะลืมถอดโซ
โอเค เธอลงแล้วกัน
ผ่านละ ออมบังคับลงแถวเดียวกัน
อ่ะ8,000วิ่งเลย
ก็ปล่อยก่อน
ไม่มีอ่ะ
เฮลเย่
ผ่านแล้ว
จัว อ๋ออยู่นี่ เก็บ2อยู่นี่ ทำปกปกอีกใบหนึ่งถอด
อยู่ที่ก็เสกเลนฟรีๆ
น่าเกลียดชิบหาย พลังมัน 8,000 11 16 ลง โยนี่ 5,000
นี่
น่าเกลียดโคตร
แผ่สามเลน มันแผ่สามเลนเลย
8,000ไอ้สัตว์น่าเกลียด
อ่ะตก เราจั่ว
อ่ะ15เจอเข้า
เจอเข้าเจอเข้า
กาปะล่ะ
กล้า กล้าอยู่แล้วจองนี่
พลังแวนจัว
โอเคตกอีก
ไม่เข้าละผ่านอ่ะตีก่อนตีก่อนตีก่อน
ตีเป็นพิธี
ลืมไปจริงๆถ้าจะเหลี่ยมนะต้องบอกว่าไม่เข้าแล้วผ่านอย่าพูด ให้สั่งตีแล้วบอกพลังมันถ้าเกิดมันทะลึ่งกาดใส่กู ถือว่ายังเล่นแต่ถือว่ายังเล่นในกฎอยู่ แต่แค่เหลี่ยมแค่นี้
นำแล้วกัน
แต่ถ้าเกิดไปทำอย่างนั้นในงานแข่งนี่โดนปะวะ
ฮะ โดนปะวะ
คือแบบเขาอย่างตะเกียพลัง28,000กูตีข้างเนี้ยบอก18,000บอกพลังด้วยนะ18,000
ก็ถ้าเขากาดกัน
แล้วถ้าเขาละเมอกาด
อันนั้นก็เรื่องของเขานะ
อันนั้นคือไม่โดนจัดเล่นใช่ป่ะแต่ถ้าเขาโดนแดมนี่คือโดนคือเราโดนใช่ไหม
คิดว่าโดน นะ บอกพลังไม่ถูกด้วยบางที
ไม่เราบอกถูกไงเราบอก18,000 ไง
อ่ะ 15วิ่งเลย
เขาปล่อยแวนก่อน
ไม่มี
no
อ่ะไปเลย
เท่าไหร่
18เหมือนกัน
18กาดก่อน
ผ่านแล้ว
จั่ว
เซซิเลีย
เฮ้ยยังก่อน รอบนี้
ได้ขึ้นก่อน
สองแล้วกัน
โอเค
เสกแพนสองเทคแพนไม่เกินสองตัวเสกตัวหนึ่งก็พอเก็บบอร์ดไว้เล่นกัน โซหนึ่งแพนสามใบบวก5,000โซเหลือพอดี5,000 5,000 5,000
เกี่ยวกับโซเหลือ
แวนตี้23
23 25 30
เด็กแม่งน่าเกลียดจริงๆ
เข้าเลยดีกว่า
ขนาดว่าเด็กแม่งเก่าแล้วเนี่ย ไม่เจอ
ไม่มีเหมือนกัน
5 10 18
15,000
10 18
อีก 15,000 23ด้วยนี่มันจะมีแพนอีก5,000อะ
ผ่าน
แต่ก็15,000ไม่อยู่ดี
ไม่ถูกแล้วมันตีหมื่น
อืม
เพราะ
เออใช่18,000ถูกแล้ว
มันตีหมื่น18,000ถูกแล้วผ่าน
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะกดเทคไปทีเดียว
เด็กเนเนอร์
หวัดดี
สุดแกร่ง สองมาสองกลับอีกที
ไอ้เหี้ยแม่งจะตี3คีย์อะดิไม่ว่า ยิ่งน่ากลัวตรงนี้เลย
สกิลเลย เจ็ดไป เจอด้วย
น่ะ3คีย์แล้ว ไอสัตว์น่ารับที่ไหนอ่ะ
ทิกเดนดากอนแล้วกันถอดโซ่ บวกหมื่นเอ้ยบวก5,000เป็น13 8อันนี้21อะแจกเป็น10,000
เออกูยอมรับข้างนี้ดีกว่าฮิว
ตกได้อยู่ได้อยู่ได้ได้
เป็นผู้หนึ่งแดมพลังบวกหมื่น
พอโซ่บวกหมื่นบวกได้ สี่33 43 53อะ53 3ขีด
เออไม่ยุ่งกับมึงหรอกสัตว์
<laughs> ยุ่งหน่อยกัน
ตัวแม่งโคตรใหญ่เลยชิบหาย
สามได้ โอ้โหมากัน
เชดเด ว่าแต่ถ้าเกิดวาง3ใบก็บวกไปตัวละหมื่นป่ะ
ก็ใช่ ใช่สาม
น่าเกลียดสัสๆ
ก็บวก 30,000เดี๋ยวยังมีอีกเลย อันนี้28 van เลยที่เดียว
28แวนคีเดียวเทคก่อนเลย
ขาวผ่านแล้ว
จั่วหนึ่งไลท์แวน เอาไปอีกเลน เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง กินหนึ่งใบ เปิดห้า คอไม่เกินสามคอหนึ่ง คอสอง แค่นี้ ตอนหน้าบอกตัวละหมื่น
โอเค
อันนี้เห็นโดดใบหนึ่งบวกไปอีก3,000หมุน นิดนึง ติด
ปล่อยก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะมีเลนที่สาม
สองคี พลังให้วานิลา
พลังครับจั่ว
ทำโปโป11 11 11 22 32 32 2ขี
15,000
อ่ะตี เท่าไหร่วะจำเลขไม่ได้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อยากรู้พลังแล้วตอนนี้
18 28 38 38
อันนี้ยืน23 43 2
ผ่านเทิร์น ไอ้เหี้ยกูไม่กลัวอะไรกูกลัวเกตไดยูฉาแม่งเนี่ยแหละ
ไม่มี
จะหยุดไม่ไหว
ยังดีกว่างั้นนะไลฟ์ปกติ
อ่ะโอเคไม่เจอละ ไอ้สัส
ไม่สิ อยู่ฝั่งนี้
ไอ้สัสข้างตีสองคียังไม่กลัวเท่าไหร่กูกลัวแหวนแม่งตีสามคีมากกว่า
skill แวนเลีย6 7
เกลียดเกย์
ประเด็นคือไม่เจอ
อ้าวไม่เจอด้วยโอเค แต่แม่งก็ตีสองทีอยู่ดียังไม่อยากรับเลยวะ
ติดแล้วก็ละกันถอดโซ่อีก5,000วันยังตี18อยู่ ไม่ใช่18แล้ว
น่ารักอันนี้เริ่มไม่น่ารักแล้วสัตว์
เป็น เบ่งกล้ามแล้ว
ตัวโคตรใหญ่
ฝั่งนี้ตีก่อน21,000แล้วก็ skill นี่ van บวก20,000นะ
อ๋อบวกตามฟอร์ที่อยู่ในสนามเรา
บวกตามฟอร์ที่อยู่ในสนามไป
นึกว่าฟอร์ที่อยู่บนแวน
ใช่ใช่ ทิ้งไป
อ่ะข้างนี้โดนไปก่อนแดมนึง ออแวน
ก็จะเดี๋ยวนะจะเป็น18 38แล้วโอเคกดทิกได้ บวกหมื่นบวกใดอะวิ่งต่อเลย
กูไม่คุยกับมึงหรอกสาธุ
ถือ PG ไว้ทุก turn
ไม่พอเออมันมีไงไม่มีกูก็ปากดีอย่างงี้ไม่ได้หรอก
ถือ PG ไว้ทุก turn แล้วกันสาวใดนะ
เดี๋ยวทิ้งใบ 5,000ดีกว่า
อ่ะ โคตรจะบอด
เสร็จ
อาตี
ไอ้เฮียนี่แม่งตีสองคีนี่เลย
28 2 ขีด
28ไอ้นี่13 trigger ลูกหนึ่ง23อ่ะหมื่นใบหนึ่งหยุด
โอเคผ่านแล้ว เอาแล้วไงตอนนี้แดมความหมดแล้วจะโดน2 คีลูกเลนแล้ว
แน่นอนสองคีทุกเลน ไล่เพิ่มไปอีกใบหนึ่ง
อันนี้แหละยากแล้ว
อ่ะบัตหนึ่ง กิน เปิดห้า
ตัวบูทโคตรกิน
หนึ่ง อ๋อนี่ไง สอง สาม สับกอง เกรดศูนย์ใบหนึ่ง โความบวก5,000 ไอ้นี่เห็นสามตัวบวกไป9,000แถวหน้าบวกอีก10,000
ใครวะ แรงนะทำไปเล่น
แรงทุกเลน
ก็ยังแรงอยู่ดี
เอาวิ่งเลย
เท่าไหร่แวนวิ่งเท่าไหร่
ทำได้แค่นี้เลย 18 28 28สองขีด
ขอ2ได้เข้า43
43มันโตละ15,000ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่หรอ
ไม่มี
18 28
อ่ะ
ไอ้เคียแม่งตีชนพอดีเลยวะ ไอเนี่ยแรง
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่รับ
เฮ้ยกูชิบหายแล้วแต่
<laughs> โคตรจะแรงอภิมหาแรง
เฮ้ยเดี๋ยวปั๊ม เฮ้ยเดี๋ยวมันเสิร์ฟไม่ได้นี่มา
ใช่ไงไม่มีบาส
ยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่
แต่ว่าพี่ไม่น่าจะมีแล้วตอนนี้
เฮ้ยไม่แน่ต้องเชื่อมั่นดิวะ
เอาละ
Believe
บิลีฟ ได้เลย อ่ะ อันนี้ตอนนี้มันยังไม่มันยังไม่ได้บวกหมื่น
เออ
อันนี้18ก่อนแล้วก็แจก20,000ให้แวน
ยังไงกูก็รับไอ้สองข้างนี้ไม่ได้หรอกกูไม่กากหรอก <laughs> ฮิวพาแวน
เฮ้ยอะไรเนี่ยฮิวได้ด้วย
อ้าวได้ฮิว ฟื้นฟูหนึ่ง damage
อันนี้41,000เอาฝั่งนี้วิ่งก่อนแล้วกัน ตอนนี้มัน33อยู่พลังไม่ถึง ก็จะเป็น18 2 คีแต่แจกเป็น2อีก20,000
สรุปคือตี18ใช่ปะ
ใช่ใช่พลังมันตอนแรกตอนนี้มันเอ้ยถึงแล้วดีกว่า ปั๊มตอนนี้ถึงแล้ว
เอาตัวเนี้ยเท่าไหร่
ตอนนี้18แล้วพอบูทอะแจกแวนแจกแวนให้อีก20,000 ก็ถึงแล้ว
เพราะ โอเคเป็นเท่าไหร่
โอเคก็จะเป็น28 2 ขี
28 2คีกูยืน 23 intercept หมื่น
แต่แวนอะโคตรเลย เต็ม อ่ะ PG มา
ไม่มีอะดิ
โคตรแรง
เท่าไหร่นับมาดิ
ได้ไป3ทีอะบวกไป60,000 13 8 21 21 60,000อะ81,000 2 ขี
8 1 2คี
โคตรแรงโคตรอภิมานเลย
เฮ้ยต้องของอย่างงี้มันต้องลองเผื่อชิวจะพอ
กัดได้ก็กัดได้ก็ตายแล้ว
23 23 38 48 58 68 78
ไดเดียว
78
80 83ไดเดียว
83มึงตีเท่าไหร่นะ
81
81ต่อ83
ไดเดียว ไดเดียวแตกเลย
เฮ้ยใบเนี้ยกูขอคีป มึงเอาใบนี้ไปดีกว่าไหนหนึ่ง
ไดเดียวแตก ให้มันออกแล้วให้มันจบๆไป อ้าว
ไอ้เหี้ย หนึ่ง
เออ
สอง จั่ว จั่ว ไอ้จังหวะตะกี้แม่งตีปิดไม่ได้จังหวะตะกี้แม่งตีปิดไม่ได้เสียดาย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 
แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง
สู้เต็มที่แล้ว
หุ่นยนต์ไม่ค่อย
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้น3ใบเขาขี้โกงเลย
ใส่สีเลย ตัวดีอย่างนี้ใส่เต็มก๊อปปี้ดีกว่า